มีของมาส่งครับ อันนี้น่าจะเป็นแพ็คตัวเฟสนะครับ ตัวเฟส โอ้โห นี่ครับ
บอกได้คำเดียวว่าโคตรสวย
โอ้โหสวยมากครับ
ผิว โอ้โห
เฟส
อยากจะสัมผัสมันจริงๆเลย อันอยู่ในแพ็คต้องแกะแล้วล่ะ สีฟ้าอันนุ่มนวล
อันนี้ตัว
ชวนหลงไหลน่าสัมผัส
วินเดลลีนะฮะ เป็นตัวนักข่าว
บอกได้คำเดียวว่าโคตรสวย
ครับคือไอ้ตรงตัวรถสีฟ้านี่แบบ
สวยครับ
โอ้สวยครับดูของจริงแล้วสวยมากครับ
นะฮะ พูดกับตัวเอง
บอกได้คำเดียวว่าโคตรสวย
โอ้สวยจริง แล้วก็อันนี้เป็น วันวานใน Radiator Spring นะครับ ตัวทอง ที่มาเปลี่ยนล้อในร้านลุยจินะฮะ แม่เจ้าโว้ย
บอกได้คำเดียวว่าโคตรสวย
สวยจริงครับ
โคตรสวย
วิลเดลลี่
โคตรสวย
ไมเลสบาเลเนต
โคตรสวย
เฟส
โคตรโคตรโคตรสวย
อันนี้ก็เป็นด้านหลังของทั้ง3แพ็คนะครับ โอ้สวยงามครับคำเดียว
บอกได้คำเดียวว่าโคตรสวย
นี่ก็คือตัวเฟสที่ผมมีอยู่แล้วนะเดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบกับตัวในแพ็กเกจตัว texture นะครับมันไม่เหมือนกันครับ นี่ครับตัว texture ไม่เหมือนกันครับ ทีแปลงการปาด texture สีก็ไม่เหมือนกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มีแพ็ค The World of Cars นะครับ2แพ็คด้วยกันนะครับโดยมีเฟสเบอร์44นะครับ แล้วก็เอ็ดวินคอน72ครับ
บอกได้คำเดียวว่าโคตรสวย
สวยครับ โอเคครับก็ถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยถูกอะไรก็ขออภัยครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ